ข้อยเป็นคนเมืองอำนาจเจริญ อยากขอเชิญให้ท่านมาเที่ยวชม กราบองค์พระมงคลมิ่งเมือง ศูนย์รวมใจของไทยอำนาจเจริญ เมืองอำนาจ
สวัสดีครับวันนี้นวัดจัดไปเดินทางมาที่กลุ่มทอผ้า บ้านคำเดือยนะครับซึ่งเป็นการทอผ้าพื้นเมืองนะครับที่บอกว่าเป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงในอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ
คำเดือย ค่ะ ค่ะเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมด้วยค่ะ
เป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมด้วยนะครับว่าวันนี้ที่ผมมาก็คือมาตามหาผ้าขาวม้า ลาย
ดอกเดือยหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นลายดอกเดือยอำพันค่ะ
ดอกเดือย ดอกเดือยอำพันนะครับซึ่งเป็นสีผ้าที่เด่นมากนะครับวันนี้กะว่าจะมา
ชื่อเดียวกัน
อุดหนุน
ไม่มีที่ไหนนะคะมีที่นี่ที่เดียว <laughs> ผ้าขาวม้า
เอาเหรอ ผ้าขาวม้าลายนี้นะ
ใช่ค่ะ
ลายเอกลักษณ์
ค่ะส่วนมากไม่ค่อยมีใครมัดใส่กับพวกช่องตารางอย่างเงี้ยค่ะไม่มีส่วนมากจะทอแต่แบบนี้
ครับ อ๋อแบบนี้มันจะง่ายไหมมันไม่มีลาย
แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเรียกผ้าขาวม้าทั่วไป
ท
ค่ะอันนี้จะพิเศษขึ้นมาหน่อยที่มีลายดอกเดือยเข้ามา
ั่วไป ครับ
มันก็เลยโดดเด่นและก็เลยเป็นที่ต้องการ
ที่เห็นข่าวไหมที่ท่านนายกท่านใส่ตัดเสื้ออำนาจเจริญ
เห็นค่ะ นายกใส่ก็เอามาจากนี่แหละค่ะ
อะไรโอ้โหสุดยอดมากกันไปที่ยุโรปอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นคือมาจากหมู่บ้านของเราเนี่ยกลุ่มของเรา
มาจาก กลุ่มนี่แหละค่ะ
นะภูมิใจไหม
ค่ะ ภูมิใจค่ะตั้งแต่ตอนนั้นมาท่านใส่ได้ไม่แต่ ลูกค้าโทรมาสั่งจอง
เหรอโทรมาสั่ง
ค่ะ
เดี๋ยวผมก็เลยตามมานี่ไง
ค่ะ
ตามมาผ้าของเราสวยมากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องใส่แข่งท่านผู้ว่าแข่งท่านนายกบ้าง
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
มันจะเป็นผ้าที่มีความหมายนะคะ
ครับ
เริ่มแรกจะเป็นผ้าขาวม้าบวร
ครับ
คือหมายถึงว่าสามสีสีขาวเหลืองน้ำเงิน
สามสี ครับ
บ้านวัดโรงเรียนค่ะ
ครับ
ผ้าขาวม้าลายดอกเดือยค่ะ
อ๋อนี่เหรอ
มันจะเด่นตรงที่แบบว่าของถ้าเป็นผ้าขาวม้าทั่วไปมันจะไม่มีลายมัดหมี่ขึ้นมา
ครับ
ค่ะแต่อันนี้ของเราจะเป็นลายมัดหมี่
อืม
ค่ะ
อันนี้คือเขาเรียกดอก
ดอกเดือยค่ะ
อันนี้คือดอกเดือยนะครับที่เป็นเอกลักษณ์
ค่ะ จะโดดเด่นกว่าผ้าขาวม้าทั่วไป
สีสดใสมาก
ค่ะ
สีนี่เราใช้อะไรย้อมครับ
สีขาวก็จากสีดอกฝ้ายแล้วนี่แหละค่ะส่วนสีเหลืองก็ได้มาจากแก่นเขมั่งแก่นขนุนมั่งค่ะจะย้อมสีธรรมชาติ
ครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนสีน้ำเงินนั่นจะเป็นสีครามสีครามคือต้นครามที่เราปลูกในหมู่บ้านแล้วนี่นะคะ
ครับ ครับ
คือทุกอย่างเราจะย้อมสีธรรมชาติหมด
อืม
ค่ะ
แล้วเวลาเราเอาไปซักอะไรนี่สีพวกนี้มันจะออกกลิ่นไหม
ไม่ออกกลิ่นค่ะ
ต้องบอกว่า ดูสีสันนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือที่ผมกำลังตามหาวันนี้จะมาอุดหนุนทั้งหมด สองชุด สองชุดก็คือใช้เสื้อแขนยาว
ได้ค่ะ
เสื้อแขนยาวใช้ประมาณกี่เมตรครับ
เสื้อแขนยาวถ้าเป็นผู้ชายจะใช้อยู่ประมาณ3 เมตรค่ะ
3 เมตรใช่ไหมครับ
ถ้าผู้หญิงก็2 เมตรถึง2 เมตรครึ่ง
2 เมตรครึ่ง
ค่ะแล้วแต่ถ้าบางคนก็อาจจะ3 เมตรแล้วแต่ไซส์แล้วแต่คนอ้วนคนผอมค่ะ
และ แต่ก็ไซส์นะครับ อันนี้ใช่ไหมนี่อันนี้ก็เป็นคือ
ค่ะ
อันนี้สวยมากครับลายท่านผู้ชมครับ อันนี้ผ้าขาวม้าตอนนี้ของอำนาจเจริญเขาเรียกว่าเป็นเมืองหลวงผ้าขาวม้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราเนี่ยตามมาถึงที่เลยนะครับซึ่งบ้านคำเดือยนี่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็เวลาตัดมาจะสวยงามมากเดี๋ยวผมก็จะเอาไปตัดเสื้อนะครับเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
อุดหนุนกลุ่มแม่บ้านเอามาดูนี้อีกหน่อยอันนี้เขาเรียกอะไรนี่
นาคน้อยค่ะ
นาคน้อยเขาเรียก
<laughs> ผู้ไทยเรียกว่านาคน้อยค่ะ
นาคน้อยมันเป็นผ้าอะไรครับนี่
<laughs> ค่ะ เป็นผ้ามัดหมี่ย้อมคราม
ยังมีน้องครามนะครับ
ค่ะ
เขาเอาไป
ตัดเป็นเสื้อก็ได้ตัดเป็นกระโปรงก็ได้หรือว่าชุดแสกก็ได้ค่ะ
ครับ ชุดแสกก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้ามาถึงที่นี่ราคารู้สึกมันจะถูกกว่าที่เราไป
ต้องถูกกว่าค่ะ
ถูกกว่าอยู่แล้วนะครับต้องมาสัมผัส
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเพราะผมไปดูแล้วที่ตลาดก็จะอีกราคาระดับหนึ่งมาตรงนี้ยิ่งถูกอีก
ค่ะถ้ามาถึงที่ถูกแน่นอนค่ะ
นะ ถูกแน่นอน
<laughs> จะทอเป็นอันนี้จะสีเปลือกไม้ค่ะ
<laughs> สีเปลือกไม้
เปลือกก่อ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ ลายจะเล็กลงกว่านิดนึง
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าสีสวยสดใสเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
อันนี้จะย้อมจากเปลือกก่อ
เปียกกอนะครับ
ค่ะย้อมจากเปลือกไม้เหมือนกันสีธรรมชาติเหมือนกันค่ะ
สวยมากเลย
ครั้งหนึ่งเราจะขึ้นทีละ20 เมตรหรือว่า30 เมตร
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ถ้า20 เมตรก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ15 วัน
15 วัน
ค่ะ
โอ้ก็เร็วเร็วอยู่นะ15 วันถือว่าเร็วอยู่นะ เก่งมากเลยนี่
มันก็ไม่เร็วเท่าไหร่หรอกค่ะ
แล้ว <laughs> ไวอยู่นะนี่
เพราะว่ากว่าเราจะค้นจะสืบจะย้อมอะไรอีกค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเราตี สืบเสร็จเรียบร้อยพร้อมกลางหูกนี่แหละค่ะแล้วก็ขึ้นทอเลยมันก็เร็วมันจะช้าตอนกระบวนการที่เริ่มแบบว่ากว่าจะค้นใช้เวลาค้นหูกเรือหูกนะคะก็1 วันสืบอีกก็1 วัน
ขั้นตอนก
แล้วก็ในการย้อมอีก
ว่าจะได้เป็นผ้าอย่างนี้มาเล่าให้ฟังหน่อยเริ่มต้นจริงๆเนี่ย เริ่มต้นจริงๆอ่ะ ขั้นตอน
เราก็ต้องมัดหมี่ก่อนอันดับแรกค่ะ
ครั้งแรกคือ
มัดหมี่
ฝ้ายเนี่ยเราเอามาจากไหน
ฝ้ายที่เราปลูกเองค่ะ
ปลูกเองทำเป็นเส้นเอง
ใช่ ใช่ค่ะเข็นฝ้ายเอง
ทำ เข็นฝ้ายเอง
ค่ะ
ทำเป็นเส้นเองพอเป็นเส้นแล้วขั้นตอนต่อไป
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปส่วนสีขาวเราก็มานำไปแช่น้ำข้าวเลย
ครับ
เพราะว่า ฝ้ายมันจะไม่ขาดเวลาเราไปทอค่ะส่วนสีเหลืองเนี่ยก็เราก็จะมาย้อ
ครับ ไม่ยอม
มแก่นขนุนค่ะแก่นขนุนนี่มันหาง่าย
ครับ
ค่ะถ้าแก่นเคเนี่ยมันจะ หายากหน่อย
อ๋อ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไป
ส่วนสีนี้เราต้องมามัดก่อนนะคะ
อ๋อต้องมัดเพื่อเป็นลาย
ใช่ค้นหมี่แล้วก็มัดหมี่ก่อน
ครับ
สีขาวนี่แหละค่ะฝ้ายสีขาวเนี่ย
ครับ
ต้องมามัดหมี่ก่อนนะคะมันถึงจะเป็นลายแล้วถึงจะไปย้อม
ครับ
ถึงจะมาสามารถทอได้
ครับ
ค่ะ
อืม
มันจึงแพงกว่าผ้าขาวม้าทั่วไปถ้าผ้าขาวม้าทั่วไปจะเม็ดละ100
อ๋อ
ค่ะ
ของอันนี้มันจะพิเพิ่มเพื่อลวดลายแล้วก็สีสัน
เพิ่มลวดลายมัดหมี่เข้ามา ใช่ค่ะ
ดูแล้วสะดุดตา
ค่ะ
นะครับ คนที่มาทอกันนะเยอะไหมทอผ้าเนี่ย
ทอเยอะแต่ว่าจะไม่ทอลายส่วนมากจะทอเป็นผ้าพวกผ้าขาวม้า
อ่า
ที่ธรรมดาที่ไม่มีลวดลาย
อืม
ค่ะเพราะว่าที่มีลวดลายต้องเน้นคนที่มีความชำนาญหน่อยอย่างเงี้ยค่ะในการทอ
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้ก็สั่งได้ค่ะ
สั่ง
ค่ะต้องรอหน่อยออเดอร์เยอะ
อ๋อช่วงนี้ออเดอร์เยอะเพราะว่าโอ้ท่านผู้ว่าทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญท่านนายกรัฐมนตรีของเราก็ไปโปรโมทโอ้โหเยอะมากเลย
ค่ะ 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 หน่วยงานแทบทุกหน่วยงานนะคะที่มาสั่งตอนนี้
สั่งตอนนี้เริ่มสั่งอันนี้เรียกผ้าอะไรนะครับ
ค่ะ อันนี้จะเรียกเป็นผ้าพันคอค่ะ
ผ้าพันคอ
ถ้าเป็นผู้หญิงทำเป็นสบายก็ได้
ผ้าใบ
ค่ะเป็นผู้ชายผ้าพันคอ
อืม
คาดเอวก็ได้
แล้วผืนเท่าไหร่ครับ
อันนี้จะผืนละ120
ถ้ามาถึงที่ 120
ถ้ามาถึงที่ก็จะถูกหน่อย
ถูกหน่อย
ค่ะ
ก็สุดแท้แต่นะครับ
ค่ะ
อืมก็สวยสวย
จะซื้อเป็นของขวัญของฝากงานเกษียณอย่างเงี้ย
อืมได้ครับ
ได้ ค่ะ
อืมทางน้องก็มีไปดูมา
อันนั้นจะเป็นออเดอร์
อ๋อออเดอร์ไปเดินไปดูความงามหน่อยไป
ค่ะ
อันนี้คุณแม่กำลังทำอะไรตอนนี้
ปั่นชายมันค่ะ
อ๋อปั่นชาย
ปั่นชายตรงนี้เพิ่งตัดออกอันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะอันนี้
อ๋ออ๋ออ๋อชาย ผ้าคลุมไหล่แต่ว่าชายเนี่ยเราต้องทำเก็บปั่นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จ้า
เอาทำยังไงคุณยายทำดูสิ
<chuckles>
อ่าเอออ๋อต้องใช้หน้าแข้งอย่างนี้เลยเหรอ
งาม จ้า
ใช่แข้งแล้วก็เอาน้ำด้วยค่ะ
เอาน้ำลูบ
อันนั้นนี่แหละมันมีน้ำเซล
เสร็จแล้วอื ม
สันมันมีหันเตียว
อืมนี่วิธีการปั่นช
นะ
ไม่งั้นมันจะไม่เป็นเกลียว
ายผ้ามันก็จะเป็นเกลียวก็จะทำให้ดูสวยงามใช่
นะ
ค่ะ
ไหมนี่มันจะสวยงามแบบนี้ใช่ไหม
อันนี้ ใช่ค่ะ
นั่นแหละ
ตัวแล้วก็จะเป็นมาออกมาอย่างนี้ กว่าจะได้มานี่ก็ ทำด้วยมือจริงๆนะครับสุดยอดมากคุณยายนะครับสุดยอดมาก
จ้า ก็ ก็เลยว่าสั่งพอออกไปบอกอะไรที่ได้
เออเออ แล้ว
อันนี้ผืนใหญ่นะคะ
อันนี้พื้นใหญ่
อันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่
อ๋อผ้าคลุมไหล่มันจะมีหลายขนาด
ค่ะอันนี้เป็นผ้าพันคอจะเป็นผ้าคลุมไหล่
ผ้ามันคอ ถ้าผ้าคลุมไหล่ในราคาเท่าไหร่
ราคาจะ250ค่ะถ้าสีล้วนแต่ถ้าเป็นลายมัดหมี่จะ350
250 อืมผ้าสี อ๋อ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับลายความยากง่ายใช่ไหม
ใช่ ค่ะค่ะ
ครับ
แม่
อืม
ตามแรกก็มาเอ็ดอยู่แบบนี้แล้ว
อืมแล้วนี่คือเส้น
ฝ้ายค่ะ
ฝ้ายที่เรา อ่า
ที่เราเข็นได้อะค่ะ
เข็นที่เข็นได้จากเข็นได้ใช่ไหมนี่
ค่ะ
อ๋อนี่คือเส้นฝ้าย
แล้วก็จะทำเป็นปอยเป็นปอยเล็กๆไว้
เป็นปอยเป็นปอยไว้เพื่อ
ค่ะ
ผ่านกระบวนการย้อมผ่านอะไรต่างๆอืม
ใช่ อันนี้สามารถนำไปย้อมเหลืองได้เลย หรือว่าย้อมครามได้เลยแต่ถ้าจะมัดหมี่เราก็ต้องมัดก่อนมัดเหมือนอย่างนั้นนะคะ
ย้อมเหลือง ครับ อ๋ออันนี้คือมัดหมี่ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมัดแล้ว
มัดแล้ว
ก่อนที่ อันนี้คือมัดหมี่แล้วก่อนที่จะไปย้อมก็มีการมัดให้เป็นลายเป็นอะไรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ กว่าก่อนจะเป็นลายดอกเดือยก็ต้องผ่านกระบวนการมัด
ใช่ค่ะค่ะ
นี่ครับเห็นไหมท่านผู้ชมครับกว่าจะได้มานะ
ย้อมก็2-3 วันนั่นแหละค่ะถึงจะได้
ถึงจะได้นะครับ
ค่ะ
นี่กว่าจะมาเป็นตัวนี้ครับ
ค่ะ
นี่ อันนี้ก็สวยอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนี่
ค่ะ
อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับลายสวยมากนี่แหละผมจะเอาไปตัดแล้วก็จะมาอวดท่านผู้ชมนะครับ
ผ้าเหลืองก็มีนะคะ
เราไปดูผ้าพื้นผ้าเหลือง
ผ้า
ไป
ค่ะ อันนี้ได้จากแก่นเขค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นผ้าพื้น
ผ้าพื้นสีเหลือง
สีเหลืองนะครับยายกัน
ค่ะเพราะว่าลูกค้าบางท่านก็ต้องการสีเหลืองด้วยแล้วก็ลายดอกเดือยด้วยไปตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ไปตกแต่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
กว่าจะได้มาเนาะ ยาย สวยเรายายเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาอุดหนุน นะครับเธอจะเอาไปตัดเป็นชุด สวยๆราคาได้ไหม
ถ้ามาถึงที่เมตรละ150ค่ะ
อ๋อ ถึงที่เมตร150ถูกมากท่านผู้ชมครับกว่าจะได้เป็นผ้ามาตรงนี้นะครับหน้าผ้านี้หน้าเท่าไหร่
หน้า80 เซนค่ะ
หน้า80 เซน ตอนนี้ผม มาค้นหาถึงที่แล้วผมจะก็เอาไปสัก8 เมตร นะครับเพราะว่าแม่บ้านก็สั่งมาด้วย5 เมตร <laughs> เขาจะเอาไปตัดลองดูว่ามันจะสวยขนาดไหน นะครับ
สวยค่ะ ยิ่งคนสวยตัดหุ่นดีแล้วก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่
มานะครับท่านผู้ชมครับนี่คือผ้านะครับมาถึงที่ ราคาก็จะ น่าจะ โอเคท่านเลือกได้หลายนะครับหลายสีหลาย ความเข้มข้นก็จะต่างกันนะฮะอันนี้ก็ จะเข้มต่างกันอยู่นิดนึง
6 7 1
ใกล้เคียงกันอะ แต่ที่ผมเลือกกับผมเอาเข้มสุด นะครับ ใครที่ชอบเข้มบางๆก็จะมี
ค่ะ
นี่อันนี้ก็ได้นะครับ
แถมให้นะคะเผื่อ
เพื่อดีมากเลย เนี่ยมีการแถมด้วยเราไม่ได้ขอก็แถมนะแม่ค้าใจดีมากครับ
ทอเอง
แถวเอง
ผลิตเองมันก็เลย
ทำเอง
แถมได้ค่ะ ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถ กดเข้าไปดูได้นะคะภายใต้เพจ Facebook คือชื่อ kkd ครามคำเดือยค่ะ
ครับ
แล้วก็หรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะมาดูได้ด้วยตัวเองนะคะก็มาได้ที่บ้านเลขที่112หมู่2บ้านคำเดือยตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับ
เบอร์โทร 082-800-3343 ค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากวันนี้ได้อุดหนุนไปทั้งหมด 8 เมตรนะครับจะไปตัดสวยๆแล้วมาโชว์ให้ดูครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คอยเป็นคนเมืองอำนาจเจริญ อยากขอเชิญให้ท่านมาเที่ยวชม กราบองค์พระมงคลมิ่งเมือง ศูนย์รวมใจของไทยอำนาจเจริญ เมืองอำนาจราชเลื่อมใสใฝ่ธรรม บอกแต่งงามล้ำทำเขาเมืองดอกจาน เที่ยวป่าดงใหญ่วัดพระศรีที่หัวตะพาน เพิ่งชานุมานริมฝั่งโค้งชมแสงตะวัน เมืองสองนางสาวงามเสนางคณิคม